สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญาณัฐ ลิขิตดุลยวัฒน์จากบริษัทสปาคอนซัลแทนท์ เราทำธุรกิจด้าน การเป็นที่ปรึกษาด้านบัญชีภาษีอากรนะคะ รับตรวจสอบบัญชี แล้วก็ เราเข้าสู่ การเป็นสถาบันฝึกอบรมสำหรับผู้ที่เตรียมตัวเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ซึ่งเราภูมิใจในกิจการที่เราดำเนินการมา เพราะว่าเราสร้างคนซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่มีคุณภาพให้กับสังคม และเราก็เชื่อว่าในด้านการบัญชีภาษีอากร เป็นส่วนสำคัญของทุกองค์กร เราหวังว่าประเทศของเราจะก้าวสู่ AEC ด้วยความแข็งแกร่ง โดยที่มีด้านบัญชีภาษีอากร ด้านบัญชีภาษีอากร เป็นแกนนำของธุรกิจนะคะ เพราะโดยเฉพาะด้วยผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่ควรจะมีความรู้ทางด้านบัญชีภาษีในการที่ เป็นการศึกษาก่อนที่เข้าไปดำเนินการในธุรกิจในส่วนของประเทศเราเอง แล้วก็ในกลุ่มของ AEC ด้วย ดังนั้นดิฉันอยากแนะนำให้ท่านผู้ประกอบการทั้งหลาย ได้ศึกษาหาความรู้ทางด้านบัญชีภาษีนะคะ รอบด้านก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำอะไร เพื่อชัยชนะในอนาคตข้างหน้า เราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ